สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Accord นะครับ นี่เราจะมาลอกสติกเกอร์ ใครที่อยากรู้ว่าติดสติกเกอร์แล้วลอกออกมันจะมีกาวไหม สติกเกอร์นี่นะครับ หน้าฝากระโปรงนะครับ อันนี้ติดมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้ว มาดูวิธีลอกกัน แนะนำก็คือให้ลอกตอนร้อนนะครับ หรือตากแดดก่อนค่อยลอก เพราะว่ามันจะกรอบ สติกเกอร์มันกรอบแล้ว เพราะว่ามัน หลายปี มันร้อนอยู่กับความร้อน เรามาดูว่าลอกแล้วมันมีกาวไหม นี่นะครับ ต้องลอกตอนร้อน มันถึงจะไม่ขาด ไม่มีนะครับกาว อันนี้เป็นสติกเกอร์ ก็เกรดดีหน่อย อันนี้เมตรละ200หรือเท่าไหร่นี่แหละ ลอกตอนร้อนลอกง่ายกว่า มันเป็นแผ่น นะครับ ถ้ามันเย็นมันจะกรอบอย่างเงี้ย กรอบนะครับ ถ้ามันร้อนเราก็ลอกได้ ไม่มีกาวนะครับ ใครที่จะติดกลัวมีกาวมีอะไร ไม่มีนะครับ ตัวนี้แค่เมตรละ200กว่าบาท ถ้าพวก 6D ก็เมตรละ400ติด ตรงนี้ร้อนจัด ตรงนี้ร้อนจะมีกาวหน่อย นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสีเดิมเราจะอยู่เหมือนเดิม ถ้าเราเคลือบไว้ เหมือนพวกไอ้ แรปสติกเกอร์ใสนะครับ พวกรถหรูๆ เราจะเคลือบไว้ ให้รถสีรถเป็นรอย หยุดไว้ ขนาดร้อนยังกรอบเลยนะครับ ร้อนกรอบมานาน 2 ปี 3 ปี ไม่ดี 3 ปีควรลอกออกแล้วนะครับ เพราะมันจะกรอบเกินไปแล้วมันลอกยาก ตัวนี้ครับ โป๊เองวันเดียวไม่แห้งนะครับ หมกไว้ 3 ปีก็ยังไม่แห้งเหมือนเดิม ที่รื้อ ที่ลอกออกก็จะ พ่นสีใหม่ แล้วก็ไปต่อภาษีนะครับ โอเค เรียบร้อย กาวน้อยมากเลยครับ กาวน้อยมาก สีรถก็ไม่เสียด้วย สีรถก็ไม่ได้เสียนะครับ สีรถก็อยู่ปกติ นี่ครับ ก็เหมือนเคลือบแก้วเหมือนไอ เคลือบฟิล์มใสนั่นนะครับมันเหมือนกันอันนี้ตัวนี้มันร้อน ตัวนี้หม้อน้ำฝาหม้อน้ำอยู่ตรงนี้แล้วสีมันพอง มันเลยโป๊ ไม่แห้งโป๊ไม่ดีมันไม่ยึด นี่ครับ นี่ครับ มันจะลอกได้ลอกออก โอเคก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลอกสติกเกอร์ ว่ามีกาวไหมทำลายสีรถไหม ก็เป็นแนวทางครับสำหรับคลิปนี้ ลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ